แล้วลองมาดูเนาะที่เราได้แชร์ได้แบ่งปันกับเพื่อนไปค่ะรวมถึงที่วันนี้ค่ะทั้งสามคนทั้งสองคนเนาะได้แชร์และได้แบ่งปันกับทุกๆคนใช่ไหมคะที่ทั้งสองคนได้แชร์แล้วก็ได้แบ่งปันกับทุกๆคนเนาะเมื่อตะกี้นี้ค่ะอยากจะมาแชร์ให้ดูว่า ต้องบอกว่าวันนี้เรามีเวลาด้วยกันน้อยมากเนาะแต่วันนี้การที่เราอะ สำรวจเจอเนาะสำรวจเจอค่ะสิ่งที่เราได้กันไปในวันนี้เนาะสิ่งที่เราได้ไปด้วยกันไปในวันนี้นะคะอันที่หนึ่งเลยเราได้รู้ว่าคุณค่าหรือว่าค่านิยม ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างถูกไหมเราได้รู้ว่าคุณค่าหรือค่านิยมของเรามีอะไรบ้างข้อที่สองค่ะนอกจากเราได้รู้ว่าคุณค่าหรือค่านิยมในตัวเรามีอะไรบ้าง เราได้รู้ว่าเราจัดลำดับความสำคัญอย่างไรถูกไหมเรามีคุณค่าสามข้อแล้วเราก็ได้รู้ว่าเราลำดับความสำคัญอย่างไรค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะข้อสุดท้ายสิ่งที่เราได้ก็คือเราได้รู้ว่าเรามีกฎหรือมีกติกาอย่างไร
อืม
ที่มาคอยบอกว่า เราได้รับ ได้รับคุณค่าหรือค่านิยมนั้นเรียบร้อยแล้วเออเราได้รับคุณค่าหรือค่านิยมนั้นเรียบร้อยแล้วเราได้ตั้งสามอันค่ะแต่เพราะเมื่อกี้พี่แดงแชร์มาเนาะเราบางคนนะบางคนอาจจะได้ข้อที่สี่ไปด้วยค่ะก็คือได้เห็น
อืม
pattern เนาะ ได้เห็น pattern หรือว่ารูปแบบค่ะรูปแบบ เนาะเห็นรูปแบบค่ะซึ่งวันนี้การที่เราจะได้ตั้งสี่ข้อนี้ในคลาสเดียวในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยบอกเลยว่ายากมากๆบอกเลยว่ายากมากๆเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่จะให้ทุกคนได้นะสิ่งที่จะให้ทุกคนได้ก็คือเดี๋ยวจะให้ทุกคนนะได้เห็นคุณค่าแล้วก็ค่านิยมแล้วก็ลำดับความสำคัญในตัวกิ๊กแล้วก็ได้เห็นกฎกติกาบางส่วนเนาะแล้วได้เห็น pattern รูปแบบในตัวกิ๊กค่ะแล้วจะให้ดูว่าถ้าเราเปลี่ยน ถ้าเราเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้กลายมาเป็นการแทนที่ ด้วยคุณค่าใหม่เข้าไปเออกลายมาเป็นการแทนที่ด้วยคุณค่าใหม่เข้าไปค่ะอาจจะทำให้ทุกคนเนาะได้เจอตัวเองตัวใหม่เหมือนที่ที่เพิ่งเจอตัวเองตัวใหม่มานะการเปลี่ยนหรือการแทนที่เนี้ยมันเป็นยังไงเรามาดูกัน นี่เลย สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าตัวนี้เก้าตัวนี้คือคุณค่าที่มีในอดีตทุกคนลองมองดูแล้วคิดว่าจริงหรือไม่จริงนะ เออในอดีตนะยังมีเก้าคุณค่านี้ทำอะไรนะต้องเติบโต ถ้าทำแล้วอยู่ที่เดิมไม่ทำทำอะไรต้องทำให้มันโตโตโตเป็นคุณค่าไหม เป็นคุณค่าแล้วใครเคยเห็นมันในตัวอะไรบ้างนะสามารถกดหนึ่งเข้ามาได้
อืม
เออแล้วข้อสองเนี่ยหลายคนน่าจะเคยเห็นเยอะเนาะรู้สึกแบบว่าแบบเป็นคนแบบต้องได้ต้องสำเร็จอะมีความแบบรุนแรงมีความฟาดฟันอยู่เนาะเออคุณค่าข้อที่สองนี้คือความสำเร็จ
อื ม
แล้วก็มีหมวดหนึ่งเนาะก็เห็นคุณค่าของตัวเองเนาะคือคุณค่าของความสนุกค่ะเหมือนเด็กเลยใช่ไหมเล่นเล่นเล่นหยอกเล่นกับคนอื่นใช่ไหมเออมีคุณค่าความสนุกและเมื่อก่อนสอนก็จะหยิบตุ๊กตุนตุ๊กตามาเป็นตัวประกอบการสอนนี้ใช่ไหมใครเห็นสามคุณค่านี้ในชีวิตนี้บ้าง มันเป็นคุณค่าที่แบบ มันขับเคลื่อนชีวิตเราอะ ถ้าไม่สำเร็จไม่ทำเว้ย ถ้าทำงานนี้แล้วไม่ใหญ่ไม่โตไม่ทำเว้ยถ้าทำแล้วไม่สนุกไม่ทำเว้ยมีคุณค่าเหล่านี้อยู่ในชีวิตตลอดเลยค่ะนอกจากนั้นเนาะก็ยังมีคุณค่าการให้ความช่วยเหลือคนอื่นชอบมากไม่ใช่ธุระของเราแต่ถ้าได้ช่วยเขาจะลงไปเล่นด้วยเออมีความจับคุณค่าคือความรักเออแบบบูชาความรักประมาณนึงเลยนะและอันที่มีอยู่ในตัวด้วยนะคือการเป็นคนสำคัญทำแล้วต้องเด่นต้องดังต้องเป็นคนสำคัญ
อืม
มาพร้อมๆกับความคุ้มค่าเลยทำอันนี้แล้วฉันเหนื่อยไหมทำอันนี้แล้วฉันได้อะไรนะที่สำคัญอีกอันนึงเป็นเยอะมากเลยคือความยุติธรรม ทำแล้วไม่แฟร์เนี่ยโอ้โหฟาดงวงฟาดงาจระเข้ฟาดหางใส่คนนะ และสุดท้ายคือความถูกต้องทำแล้วมันถูกไหมมันดีไหมนะใครคิดว่าโอ้โหแต่ละอันหนักๆทั้งนั้นเลยการแบกคุณค่าเก้าตัวไว้หนักไหม เออเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะแล้วเป็นคนเอาจริงเอาจังอะเป็นจริงๆเป็นคนขั้นสุดด้วยนะคือทำอะไรไม่มีขั้นกลางนะทุกคนมีแต่ขั้นสุดอะเออคือทำแล้วเอาแบบชนชนเป็นชนหักเป็นหักอะ แล้วสิ่งที่โทนี่เขาสอนนะเขาบอกว่า ให้เรานี่คือตัวเราใช่ป่ะ ให้เราถอยออกมา แล้วมอง จากไกลๆให้เรามองจากไกลๆให้เรามองจากไกลๆสมมุติว่าเรามองเห็นคนคนหนึ่งในทีวี พอเรามองเข้ามา ถ้าคนคนหนึ่งอ่ะที่มันมุ่งมั่นอยากจะเติบโตอ่ะ เออคนที่มันมุ่งมั่นอยากจะเติบโตอยู่ได้ แล้วมันต้องสำเร็จด้วยนะแล้วมันต้องสำเร็จด้วยนะ แล้วมันก็เอาแต่เล่นสนุกด้วย ใครคิดว่าถ้ามีคนคนหนึ่งที่ถือสามคุณค่าเนี้ยมองจากไกลๆอ่ะเหมือนจะดีนะ แต่เรารู้สึกลึกๆว่าเขาไม่น่าจะถึงเป้าหมายนั้นได้ เออใครบอกใครว่าดีใครว่าเขาถึงเป้าหมายพิมพ์ดีมาใครว่าไม่น่างอม้ามาเออใครว่าถือคุณค่าเติบโตสำเร็จและสนุกดีใครว่าไม่น่านะไม่น่าดีไม่น่า work ไม่น่ารอดก็มอหมามาเออมีคนไม่กล้าพิมพ์แล้วบอกเป็นของครูก็เลยพิมพ์ว่าดีไว้ก่อน นี่ก็มาลองมองค่ะลองมองตัวเองแบบไกลๆเนาะแล้วก็ลองดูค่ะ เชื่อไหมว่า แม่งแบบแม่งชัดมากเลยค่ะทุกคนขอบคุณมากเลยนะทุกคนน่ารักมากเลยจะบอกว่าเหมือนจะดีเออต้องใช้คำว่าเหมือนจะดีเนาะ แต่จริงๆแล้วค่ะ พอเราอยากเติบโตอ่ะ มันมองไปที่เดียวเลย แล้วพอความเติบโตนั้นมันต้องสำเร็จอ่ะมันยิ่งแคบลงอีกทุกคน แล้วสนุกเนี่ยมันเป็นคุณค่าที่ไปหาคนอื่นหรือไปหาตัวเอง สนุกคือเราต้องสนุกถูกป่ะ เราต้องสนุก โลกของยิ้มมันเลยเป็นอย่างนี้ การเดินทางของมันเลยเป็นแบบนี้ มันชาร์ปมากเลยนะมันคมมากเลยนะมันเร็วมากเลยนะมันได้ทุกอย่างที่เราต้องการด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าอะไรหายไปบ้างนะพี่ๆเข้าใจไหม แม่งโตมากแม่งสำเร็จมากอายุเท่ากันไม่มีใครมาอยู่จุดนี้ได้ แล้วมันสนุกด้วยนะแต่มันสนุกเพื่อตัวเอง แล้ววินาทีที่มันแบบปรึ๊บขึ้นมาแล้วมันเข้าใจอ่ะมันรู้เลยว่า เขาถามเราว่า คุณจะยอมเปลี่ยนคุณค่านี้ไหม คุณจะยอมปล่อยวางคุณค่านี้ไหม เป็นพี่พี่ยอมไหม เฮ้ยเรากอดมันมาเราแบกมันมาเราทับมันแล้วมันแล้วมันทำให้เรามีวันนี้ด้วยอะ วิธีการน่ะอาจารย์เขาก็เลยถามว่า เป้าหมายอะของคุณ จริงๆแล้วอะมันอยู่ตรงไหน เป้าหมายจริงๆแล้วของคุณอะมันอยู่ตรงไหน แล้วเขาถามนี้ว่าคุณจะต้องใส่คุณค่าอะไรสามข้อ เพื่อที่จะเป็นพาหนะ เพื่อที่จะเป็นพาหนะพาคุณไปถึงเป้าหมายนั้นให้ได้ โห วิแบบ ความเติบโตอะ มันเป็นพาหนะไหมนะ ความสำเร็จมันเป็นพาหนะไหมนะและความสนุกมันเป็นพาหนะไหมนะ มันแบบอยากให้ทุกคนลองเอาภาพนี้เนาะแล้วลองไปคิดกับตัวเองว่า ว่าเป้าหมายของเรามันอยู่ตรงไหน แล้วสิ่งที่เราแบกไปมันเป็นพาหนะไหม แล้วรู้ไหมคะว่าหลังจากกิจกรรมทั้งหมดผ่านไป คุณค่าใหม่ที่ได้มาจริงๆนะเพื่อที่จะเป็นพาหนะนะ เรียกว่าทิ้งของเดิมยกกระดานเลย เรียกว่าเป็นทิ้งของเดิมยกกระดานเลยค่ะ คุณค่าแรกที่เพิ่งเอามาใส่ตัวเลยนะคุณค่าแรกที่เพิ่งเอามาใส่ตัวเลยนะยังไม่ชินกับมันเลยนะยังพูดแล้วก็ยังรู้สึกเขินเลยนะ คุณค่าแรกที่จะทำให้บรรลุเป้าหมาย คือความรัก เมื่อเรามีความรักต่อสิ่งต่างๆสักอย่างนะ ลูกตาของเราจะมีความรักค่ะ หัวใจของเราจะมีความรักค่ะ แล้วโลกมันน่าอยู่ขึ้นทันทีเลยทุกคนว่าจริงไหมถ้าลูกตาเรามีความรักหัวใจเรามีความรัก โลกมันน่าอยู่ขึ้นทันทีเลยได้เดี๋ยวนั้นเลยนะไม่ต้องขอพร เออตัดสินใจค่ะใส่คุณค่าใหม่ให้ตัวเองมาเป็นความรักแล้ววันนี้พอพี่พิมพ์มาว่าครูกิ๊กวันนี้น่ารักขึ้นเนี้ย รู้สึกแปลกใจรู้สึกตกใจรู้สึกว่ามันเร็วเหมือนเหมือนขอพรได้ผลชาตินี้อะทุกคนพอเราใส่คุณค่าฟลุปเข้ามาในร่างเราแล้วมันมีคนเห็นมันมีคนทักอะ เออมันคือการรู้สึกเนาะได้รับความรักแล้วหนึ่งในกฎนะ ของนิกเนาะฉันจะรู้สึกว่าฉันเป็นที่รักก็ต่อเมื่อเขาบอกว่าเขารักฉัน เออแล้ววันนี้มันก็เหมือนมีคนบอกว่าเขารักฉันน่ะแล้วมันได้รับคุณค่านั้นนะมันเหมือนเราเดินไปอีกหนึ่งก้าวนะเหมือนเราอยู่ในเส้นทางเหมือนเราอยู่ในเป้าหมายเลยค่ะแล้วข้อสองเนี่ยมาจากไหนไม่รู้มาจากดาวไหนก็ไม่รู้ว่าคุณค่าข้อที่สองของนี้ก็คือ สุขภาพค่ะ
อืม
เขียนไม่เป็นเลยทีเดียว <laughs> สุขภาพเออ สุขภาพอันนี้ตอนเรียนภาษาอังกฤษเขียนว่า health นะเออคุณค่าข้อที่สองคือสุขภาพตกใจมากอีกเหมือนกันมันไม่มาเลยเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนคือฉันต้องสำเร็จฉันต้องสนุกตอนที่ลดน้ำหนักได้ไม่ได้ลดเพราะว่าใส่ใจสุขภาพลดเพราะฉันคิดว่าฉันต้องสำเร็จทุกคนเข้าใจไหม ลดเพราะฉันคิดว่าฉันต้องสำเร็จอ่ะกูเอาเด้มาเด้พร้อมมาแบบมันเป็นการแข่งขันนะทุกคนมันเป็นยานพาหนะที่แบบ
อืม
made for win อะแบบมาเลยชนะทุกศึกอยู่แล้วใส่เข้าไปปุ๊บมาดิฉันเอาดิเอาดิอย่างเงี้ยใช่ป่ะ แต่วันนี้ค่ะพอ value สุขภาพ ถามว่าทำไมต้อง value สุขภาพ เพราะจะไม่มีพลังเหลือเลยค่ะที่จะทำฝันให้เป็นจริงได้ถ้าสุขภาพไม่ดีงานที่เราทำมันใช้แรงกายแรงใจเยอะมากเลยเราต้องเอาสุขภาพมาเป็นพาหนะด้วยคนลุกไหม เออตื่นเต้นมากอะตอนที่ค้นพบสิ่งนี้ค่ะ และข้อสุดท้ายที่ค้นพบค่ะก็คือเพื่อที่เราจะเติบโตและสำเร็จและสนุกจริงๆนะ คุณค่าที่จะถือไว้เป็นสิ่งสุดท้ายของนี้ก็คือ คุณค่าของการช่วยเหลือผู้อื่น ครูบอกว่าไม่มีใครเลยนะที่เรียนแล้วยอมทิ้งหมดสามคุณค่า คนเรียน ห้าพัน คนนะทุกคน แต่บอกเขาว่าตัวเดิมอ่ะมันพาพิชิตเป้าที่แล้วไปแล้ว แต่เป้าที่ใหญ่กว่าเพื่อที่จะไปให้ได้ นี่ต้องเอาแบบเนี้ย นี่คือกลไกของเรานี่คือเครื่องยนต์ใหม่ของเราเพื่อที่จะพาเราไปสำเร็จให้ได้ วันนี้ถามตัวเองตลอดเลยสิ่งที่เราทำเราทำมันด้วยความรักหรือยัง สิ่งที่เราทำมันทำให้สุขภาพเราเสียไหม แล้วสิ่งที่เราทำมันได้ช่วยเหลือใครหรือเปล่า ถ้างานไหน ทำแล้วได้รักคนอื่นได้รักตัวเองสุขภาพเราดีและได้ช่วยเหลือผู้อื่นเราทำไหม เราทำเต็มที่ไหมใครรู้สึกว่าสามคุณค่าใหม่นี้ยอดเยี่ยมมากๆใครรู้สึกว่ามันจะเป็นเครื่องมือที่มันจะพุ่งทะยานและพาเราไปสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้นมาก
อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนได้รับเครื่องมือนี้เรียบร้อยแล้วเนาะอยากให้ทุกคนน่ะลอง ปรับ ขยับเนาะลอกของนี้ก็ได้แต่ บอกก่อนนะ ทุกอันค่ะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน สำหรับหลายๆคน ที่ยังต้องการยังต้องการความมั่นคงปลอดภัยอยู่ ความมั่นคงทางชีวิตอะเช่นต้องปลดหนี้ให้ได้ก่อน นี่ไม่ได้แนะนำว่าคุณต้องเอาความรักขึ้นต้นนะคุณต้องเอาความมั่นคงขึ้นต้นเข้าใจไหมความหมายคือไม่ใช่ให้ลอกแบบหมดเลยเพราะถ้าวันนี้คุณเอาความรักขึ้นต้นในเวลาที่คุณยังไม่มั่นคงคุณอาจจะรัก
อืม อืม
จนโดนเอาเปรียบไปอีกเข้าใจที่พูดไหมแต่ละคนน่ะต้องจัดเรียนคุณค่าของตัวเองในขณะที่ตอนเนี้ยไม่ได้มีหนี้สินอะไรปลดล็อกทุกอย่างแล้วเราสามารถข้ามคุณค่าความมั่นคงไปได้แต่สำหรับทุกคนไม่ได้บอกว่าทุกคนไม่ไม่มั่นคงนะทุกคนต้องจัดเรียงสิ่งที่ใช่สำหรับเรา เช่นถ้าใครป่วยหนักตอนนี้คุณค่าที่สำคัญอาจจะต้องเอาสุขภาพขึ้นก่อน ถ้าใครมีภาระหนี้สินตอนนี้ ความมั่นคงต้องขึ้นก่อน ถ้าใครกำลังอยู่ในช่วงแบบทะเยอทะยานขั้นสุดก็ต้องเอาความสำเร็จมาไว้ด้วย ถูกไหม
อืม
แต่ อาจารย์เขาแนะนำว่าให้เราตั้งเป้าค่ะ ตั้งเป้านะคิดวิเคราะห์ให้ดีนะ แล้วอยู่กับคุณค่านี้ไปหกเดือน
อืม
อยู่กับคุณค่านี้ไปหกเดือน ถ้ามันไม่ work เราค่อยมาสลับลำดับ
อื
แต่ไม่ใช่วันนี้ฉันเอาอย่างนึงพรุ่งนี้ฉันเอาอย่างนึงโอเคไหมให้เราค่ะใช้เวลา
ม
ให้เราใช้เวลากับตัวเองค่ะในการ
อื ม
จัดสรรคุณค่าแล้วอย่าลืมคำว่าคุณค่าเหล่านั้นค่ะจะเป็นพาหนะคุณค่าเหล่านั้นจะเป็นพาหนะพาเรา พาเราไปสู่เป้าหมายพาเราไปสู่เป้าหมายใครเคลียร์บ้างทำไมวันนี้ถึงเลือกเอาท่อนเนี้ยถึงเลือกเอาเรื่องเนี้ยมาสอน เพราะ moomall อยากจะ unlock your dreams แล้วคุณต้องขึ้นพาหนะแบบไหนล่ะที่มันจะปลดล็อกความฝันของคุณได้แล้วคุณจะต้องขึ้นพาหนะแบบไหนล่ะที่มันจะพาคุณไปสู่เป้าหมายได้ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายระยะสั้นเป้าหมายระยะยาวเนาะเพราะฉะนั้นจัดลำดับคุณค่าตัวเองนะนี่นะสิ่งที่เราได้นะเราจะต้องจัดลำดับคุณค่าให้ได้ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญสุดๆที่จะให้ไปเป็นเรื่องสุดท้ายในวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ จงตั้งกฎกติกา ง่าย เกิดขึ้นแล้ว เป็นจริงในชีวิตเรา เป็นจริงได้แล้วกัน อย่างที่บอกว่าคุณค่าของกิ๊กคือความรัก และกติกาของมันคือเมื่อ ฉันบอกรักคนอื่น ฉันก็เข้าถึงคุณค่าของฉันเรียบร้อยแล้ว เมื่อ คนอื่นบอกรักฉันฉันก็เข้าถึงคุณค่าเรียบร้อยแล้ว เขาให้เติมตรงนี้ด้วยค่ะ ให้เติมคำว่าหรือ หรือแปลว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อฉันบอกรักคนอื่นฉันเข้าถึงคุณค่าเรียบร้อยแล้ว เมื่อคนอื่นบอกรักฉันฉันเข้าถึงคุณค่าเรียบร้อยแล้วใครรู้อย่างนี้แล้วรู้ว่าถ้าอย่างนั้นครูกิ๊ก หนึ่งคุณค่าเราควรไปเขียนให้เรามีสิบกฎยี่สิบกฎร้อยกฎเลยก็ได้จริงไม่จริง จริงไม่จริงเพราะเมื่อฉันบอกรักคนอื่นฉันได้แล้วหรือเมื่อคนอื่นบอกรักฉันฉันก็ได้ด้วย เมื่อฉันได้รับขนมฉันก็ได้ด้วย เออเมื่อฉันซื้อขนมให้คนอื่นฉันก็ได้ด้วยใครคิดว่ามันดีบ้าง
อืม
ที่เราจะเข้าถึงความรักได้บ่อยๆแล้วใครคิดว่าพาหนะมันก็ต้องเติมน้ำมันถ้าเราได้เติมน้ำมันเติมน้ำมันไปตลอดเส้นทาง ถูกไหม เออทุกครั้งที่ออกกำลังกายได้แล้วคุณค่าสุขภาพ ทุกครั้งที่กินอาหารดีๆได้แล้วคุณค่าสุขภาพ ทุกครั้งที่นอนหลับเยอะๆได้แล้วคุณค่าสุขภาพ ถูกไหมเราสามารถเติมความสำเร็จให้กับตัวเองได้ค่ะ เติมความสำเร็จให้กับตัวเองได้ ทุกครั้งที่ฉันอธิบายให้คนที่ไม่เข้าใจได้และคุณค่าของความช่วยเหลือ ทุกครั้งที่ฉันหยิบยื่นสิ่งต่างๆที่ฉันมีให้กับผู้อื่นได้และคุณค่าของความช่วยเหลือ เนาะตอนแรกลังเลมากเลยใช้จริงใช้ได้ทั้งสองคำนะช่วยเหลือแบ่งปันเออช่วยเหลือแบ่งปันพอดีอันเนี้ยพอดีภาษาอังกฤษอยากเขียนให้มันเท่ๆอันนี้คือ help อันนี้ก็คือ help เอออยากเท่คุณค่าคุณค่าที่แท้จริงนะที่ซ่อนอยู่อันนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นเหมือนที่พูดกับพี่แดงเมื่อกี้อันนี้เขาเรียกว่า pattern เห็นปะ pattern ความอยากเท่ไม่หายไปไหนเลยมันมาซ่อนอยู่ในคุณค่าใหม่ เออมันมาซ่อนอยู่ในคุณค่าใหม่ถ้าจับตัวเองทันมันก็จะมันก็จะขำๆนะเออมันมันแอบมันแอบเออมันแอบอยู่นะมันก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็น pattern เป็นเนื้อเป็นตัวเป็นหนึ่งในตัวเรานะ ใครได้เรียนรู้อะไรบ้างคะวันนี้ใครได้ประโยชน์เยอะมากๆบ้างช่วยพิมพ์เข้ามาเลย ทุกครั้งที่ดื่มน้ำแร่ฉันก็มีสุขภาพดีทุกครั้งที่กินน้ำเยอะฉันก็มีสุขภาพดี อ่ะ ใครได้เรียนรู้อะไรบ้างช่วยพิมพ์เข้ามาหน่อยค่ะใครได้เรียนรู้อะไรบ้างช่วยพิมพ์เข้ามา ได้ประโยชน์เยอะค่ะได้การเปลี่ยนแปลงตนเองขอบคุณค่ะสุดยอดค่ะขอบคุณค่ะได้ข้อสรุปการค้นหาคุณค่าของตัวเองได้เจอคุณค่าของตัวเองค่ะ เคลียร์ค่ะขนลุกติดอาวุธไปอีกค่ะขอบคุณค่ะครูกิ๊กเดอร์ขอบคุณค่ะเข้าใจแล้วค่ะเก้าเก้าเก้าครูมาทำให้หัวใจฟูขอบคุณค่ะ เพราะฉะนั้นเนาะให้เราสำรวจคุณค่าตัวเองนะคะหวังว่ามุมมองที่กว้างขึ้นแนวคิดที่ลึกซึ้งได้เจอศักยภาพของตัวเองได้รู้จักตัวเองมากขึ้นและยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตได้ค้นหาคุณค่าของตัวเองได้ลำดับความสำคัญคุณค่าของตัวเองได้สร้างคุณค่าของตัวเองได้ดีขึ้นได้การเปลี่ยนแปลงอุ๊ยการเปลี่ยนแปลงแนวคุณค่าใช่ไหมคะมุมมองที่กว้างขึ้นแนวคิดที่ลึกซึ้งขึ้นนะคะโอ้โหสุดยอดเลยนะคะ ได้คุณค่าของตัวเองเพราะพาหนะความสำเร็จสู่เป้าหมายอยากรู้ว่าทำไมครูกิ๊กเด็กลงพลังงานเพิ่มขึ้นได้เข้าใจคุณค่าของตัวเองมากขึ้นได้คุณค่าเก้าข้อเยี่ยมมากๆต้องไปวิเคราะห์ต่อได้แนวคิดดีพลังงานเพิ่มขึ้น ได้แนวค่ะขอบคุณค่ะ ก็ อยากรู้ว่าทำไมครูกิ๊กเด็กลงคิดว่าเพราะว่าใส่ใจคุณค่าเรื่องสุขภาพค่ะอันนึงเลยพอใส่ใจคุณค่าเรื่องสุขภาพก็เลยเลือกสิ่งที่กินแล้วก็นอนเยอะมากนอนเยอะถึงขั้นว่าเรียนเยอะอะเรียนเรียนเวลาเมืองนอกใช่ไหมเรียนเวลาห้าทุ่มถึงบ่ายโมงทุกคนโหดไหมเรียนตอนห้าทุ่มถึงบ่ายโมง ไม่อยากพูดเลยนี่หลับค่ะหลับตอนเรียนอะแต่ตื่นมาเรารู้เรื่อง หลับหลับเยอะมากตอนเรียนเพื่อนถ่ายรูปมามีแต่รูปกิ๊กนอนแล้วก็นอนแล้วก็นอนกลางวันก็นอนกลางคืนก็นอนเรียกว่านอนแบบนอนเป็นแชมป์โลกเลยทีเดียวได้ความรักล้นจอนะวันนี้ก็มาแบบพลังงานแห่งความรักนะคะนุ่มๆนะ ก็ สุดท้ายนี้ค่ะสุดท้ายนี้อยากจะฝากทุกคนค่ะช่วยเอารูปเนาะที่เราถ่ายกันเมื่อสักครู่นี้นะคะไม่ว่าจะมีเราหรือไม่มีเราก็ได้นะคะช่วยไปเขียนบอกเล่าเรื่องราวค่ะว่าดีใจจังเลยที่ฉันเป็น อี พี กับ moomall ได้เรียนคลาสได้รับการแบ่งปันความรู้เนาะจะเขียนว่าจากครูกิ๊กหรือจากคลาสของโทนี่โรบินนะคะคลาสชื่อว่า Date with Destiny นะคะตัวย่อ ดี ดับเบิลยู ดี นะคะเออเราก็สามารถไปเขียนแบ่งปันนะว่าเราได้เรียนรู้อะไรนะคะและอย่าลืมจบท้ายด้วย แฮชแท็ก เรียนกับ moomall นะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะหนึ่งความสำเร็จที่เราแบ่งปันไปเนาะคุณค่าของคุณอาจจะเป็นการแบ่งปันเนาะคุณค่าของคุณอาจจะเป็นความสำเร็จคุณค่าอาจจะเป็นความรักนะหนึ่งสิ่งที่เราได้เนาะอาจจะได้ช่วยเหลือใครบางคนที่เขากำลังเหงากำลังเศร้าอาจจะได้แบ่งปันและที่สำคัญที่สุดนะคะอาจจะได้เปิดโอกาสเนาะให้ใครบางคน อี พี คืออะไรหรอ moomall คืออะไรหรอทำไมได้เรียนอยากเรียนบ้างได้ไหมเรียนย้อนหลังมีหรือเปล่าทุกคนรู้ใช่ไหมคะเขามีให้เรียนย้อนหลังแต่มันจะเปิดดูได้เฉพาะ อี พี เท่านั้นเออเปิดดูได้เฉพาะ อี พี เท่านั้นในแอปพลิเคชัน moomall เนาะแล้วเดี๋ยวเดือนหน้านะคะจะมีอะไรสนุกสนุก มากมายเลยที่จะออกมาให้นะคะขอให้ทุกคนนะคะสนุกสนานนะคะในปีนี้แล้วก็ปีหน้านะคะต้อนรับปีใหม่กับ moomall ไปด้วยกันนะคะค่อยๆเดินทางนะคะปลดล็อกความฝันไปด้วยกันนะสำรวจความเชื่อคุณค่าที่เรามีลำดับความสำคัญรับรู้ถึงคุณค่าได้ประโยชน์มากมายได้ค้นหาคุณค่าของตัวเองขอบคุณค่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอให้ไปแบ่งปันนะคะแล้วจะตามไปอ่านตามไปคอมเมนต์นะคะทุกคนที่ติดแฮชแท็กเรียนกับ moomall มานะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะเปิดให้แชร์ข้อความเข้ามาในกลุ่มในกลุ่มปิดเรียนกับ moomall ด้วยนะคะใครที่แชร์แล้วก็มาแบ่งปันกันได้นะคะเผื่อทีมเรานะจะขยายแล้วก็มามี อี พี ที่มากขึ้นนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ